หยุดรถ
พี่โชค พี่ทำอะไรของพี่อะ
ให้เจ้าบ่าวลงมา ให้เจ้าบ่าวลงมาเดี๋ยวนี้
พี่โชคครับ สวัสดีครับพี่
ค่าสินสอดล่ะ ค่าสินสอดหกล้านอยู่ไหน ถ้าวันนี้พี่ไม่ได้ค่าสินสอดหกล้าน พ่อแกสองคนอย่าหวังเลย ว่าจะได้แต่งงานกัน
พี่โชค พี่ทำเกินไปแล้วนะ พี่ก็รู้นี่ว่าฐานะครอบครัวพี่โกเขาเป็นยังไงอะ ถึงแม้ว่าเขาจะขายบ้านขายรถ เขาก็ไม่มีเงินหกล้านมาให้พี่หรอกนะ ในสายตาของพี่อะ ความสุขของน้องสาว มันไม่สำคัญอะไรกับพี่เลยใช่ไหม
แกหุบปาก
ตั้งแต่ที่พ่อแม่เราเสียไปอะ ฉันรู้นะ ว่าพี่รักฉันที่สุด แต่วันเนี้ย ฉันขอไม่ฟังพี่ แล้วฉันจะทำตามใจตัวเอง
พี่โชคครับ ผมขอร้องละครับพี่ ให้พวกเราสองคนน่ะ ได้แต่งงานกันเถอะนะครับ
ได้ แต่พี่ จะยึดรถคันนี้ไว้เป็นประกัน ถ้ามีค่าสินสอดมาให้พี่เมื่อไหร่ พ่อแกสองคนค่อยมาเอารถคันนี้ไป พ่อแกสองคนรีบแต่งงานกันมากเลยไม่ใช่เหรอ งั้นก็รีบเดินไปสิ เชิญ
ฉันผิดหวังในตัวพี่มาก ไปกันเถอะค่ะ
ค่าสินสอดที่ค้างไว้อยู่ไหนล่ะ พี่มาเอาค่าสินสอดที่ค้างไว้
หนูเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ เงินทั้งหมด อยู่ในบัตรนี้ค่ะ พี่โชคคะ หนูขอโทษนะคะที่พี่ห้ามหนูไม่ให้แต่งงานกับพี่โกะ แต่หนูก็ไม่ฟังพี่
แกรู้ว่าตัวเองผิดก็ดีแล้ว นี่กุญแจรถ พี่จอดรถไว้ข้างล่าง จะว่าไป แกก็แต่งงานมีครอบครัวใหม่แล้วนี่ แกก็คงไม่อกตัญญูกับพี่หรอกนะ ที่ผ่านมา พี่เป็นคนเลี้ยงดูแลแก ต่อไป แกก็โอนเงินให้พี่เดือนละห้าแสน มันคงไม่มากไปใช่ไหม
พี่โชค ทำไมพี่โชคเปลี่ยนไปขนาดนี้อ่ะ
ใช่ พี่เปลี่ยนไป พี่เปลี่ยนเป็นคนหน้าเงิน แกอย่าลืมโอนเงินให้พี่ล่ะ ทุกๆเดือน ถ้าแกลืมแล้วก็ เราตัดขาดความเป็นพี่น้องกัน
ท่านประธานครับ เอายังไงดีครับ
ทำตามที่เขาบอก
รับทราบครับ
นี่มันก็สองเดือนแล้ว ทำไมยังไม่โอนเงินมาอีก โทรไปก็ไม่รับ กวาง แกจะไปไหนหยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่ เขาทำอะไรแกเหรอ
ฉันบอกพี่ไปอ่ะ มันจะมีประโยชน์อะไร ตอนเนี้ย สะใจพี่หรือยังอะ
เฮ้ย ไม่เห็นเหรอ ว่าป้ายติดไว้บุคคลภายนอกห้ามเข้า
เฮ้ย เข้ามาไม่รู้จักเคาะประตูวะ พี่โชค เออสวัสดีครับพี่ พี่โชคจะมาทำไมไม่บอกผมก่อนล่ะครับ
พี่มาทวง ความเป็นธรรมให้กับน้องสาว หลังจากที่น้องสาวฉันแต่งงานกับแกไป น้องสาวฉันก็ต้องดูแลครอบครัวของแก แถมยังโอนบริษัทให้เป็นชื่อแก น้องสาวฉันต้องเป็นแม่ศรีเรือนเต็มตัว
วาง ทำไมคุณต้มโจ๊กให้มันเหลวแบบนี้ เหมือนอ้วกหมาใครไปแดกลง แล้วพรุ่งนี้ผมมีประชุม ทำไมยังไม่รีดเสื้อให้ผมอีกฮะ คุณนี่มันทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างจะไปไหนก็ไปไป น่ารำคาญว่ะไป
ที่รัก
ผู้หญิงคนนี้เหรอ เมียของคุณนะ
ชบาคุณรอผมแป๊บนะ กวาง คุณกล้าได้ยังไงมาเรียกผมว่าที่รักต่อหน้าผู้หญิงคนอื่น คุณดูสภาพคุณสิโสมก็โสมผมอายคนอื่นเขา
ตอนเนี้ย แค่ฉันจะเรียกคุณว่าที่รัก ยังไม่มีสิทธิ์เลยเหรอ
ไม่มีสิทธิ์ ร้องไห้อะไรก็เอาแต่ร้องไห้ น่ารำคาญว่ะ ชบาผมว่าเราไปกันเถอะ
แต่แก ก็มาตอบแทนเขาแบบนี้เหรอ
ก็ ช่วยไม่ได้นี่ น้องสาวพี่มันทำตัวเอง ก็สมน้ำหน้าแล้ว
นี่แกไม่รู้สึกผิดอีกเหรอ
นี่ ผมจะบอกอะไรให้นะ บริษัทก็เป็นชื่อผม หุ้นทุกหุ้น ก็โอนเป็นชื่อผม ผมว่าพี่อย่ามาเสียงดังโวยวายแถวนี้ดีกว่า
สีหน้าแกตอนนี้ มันทำให้พี่รู้ว่า ก่อนหน้านี้ พี่ตัดสินแกไม่ผิด ว่าแก มันเป็นคนเลวจริงๆ ถ้าธุรกิจที่พี่มีอยู่ เทียบเป็นภูเขา ธุรกิจของแก มันก็แค่เศษเสี้ยวเท่านั้น
ใช่ ถ้าผมเทียบกับพี่อะ ผมคงเทียบไม่ได้หรอก พี่โชคแต่ผมจะบอกอะไรให้นะ ทรัพย์สินของบริษัทที่มีตอนนี้ ผมใช้ทั้งชาติใช้ให้ตายยังไงก็ใช้ไม่หมดหรอก
ไอ้โก เคนี่มันเด็กเมื่อวันซืนจริงเลยว่ะ แกไม่คิดบ้างเหรอ ทุกคนที่ทำธุรกิจร่วมกับแก มีใครเจอหน้าพี่แล้ว ไม่เรียกว่าพี่โชคบ้าง แล้วแกยังคิดเหรอ ว่าเขา ยังจะมาร่วมงานกับแกอีก แกคงมัวแต่เล่นเกมวัน ไม่ดูอะไรบ้างเลยสินะว่าตอนนี้เขาถอนหุ้นกันหมดแล้ว เพื่อเงิน แกมาหลอกลวงน้องสาวฉัน ทั้งที่จริง น้องสาวฉันควรมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ส่วนน้องสาวฉันเพื่อแกแล้ว เขายอมเหนื่อย ยอมโดนด่า ยอมทุกอย่าง ยอมแม้กระทั่งถึงชีวิตตัวเอง ส่วนแก กลับเอาความรักที่เขามีให้ มาทำเป็นเรื่องตลก ไอ้โกแกจำไว้ กูโชค กูจะทำให้มึงไม่มีที่ยืนในสังคม
พี่โชคครับ พี่โชค ผมขอโทษนะพี่ พี่ให้อภัยผมเถอะนะพี่
ตบนี้ มันสำหรับน้องสาวฉัน ส่วนตบนี้ มึงยังไม่มีค่าพอที่จะให้กูตบ
พี่โชค หนูขอบคุณพี่มากนะคะ
ไป กลับบ้าน จำไว้นะ น้องสาวของพี่อ่ะพี่รังแกได้แค่คนเดียว